ใส่ มีหยังแหน่แม่ ยอดมะระขี้นก มะระ ต้นหอม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง น่ารักฮักแพง สำหรับคลิปนี้แม่ครัวเฮ็ดหยังให้กินเนาะ
คั่วหนู
คั่วหนูเด้อพี่น้อง คั่วหนู บรรยากาศแดดร้อนๆ เลย ใส่รสดีเข้าไปพี่น้องครับ แป้งนัวใส่เข้าไป ใส่หมากมะระไปนำพี่น้อง จั่งสิแซ่บเข้ากันนะพี่น้องเนาะ น่ากินบ่พี่น้อง โอ้ย มาซดแซ่บๆ กันนำบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง ต่อให้มันสุกเนี่ย เราก็มาจัดการกันเลยครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวกินกันเฮาบัดนี้แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย กว่าจะได้กินพี่น้อง อันนี้ห่อส้มน้องมนต์คั้นเมื่อวานนี่เด้อครับเด้อ เต็มแล้ว บ่าวเพชรเอามาโชว์นำ มามามา บ่หลายใหญ่ฮะ กว่าจะได้กิน กินทั้งเฮียน บ่อยู่ตาราง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มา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  เราจะได้กิน มา สาวมนต์นี่ไหนผมถ่ายบ่เรียง แม่กับลูกฮ้อนแล้ว แล่นเข้าห้องแอร์แล้ว นั่งผู้เดียวเลยเจ้าบ่แล้ว ก็บ่ไหวของฮ้อนมันว่า ไม่เฮ็ดแล้ว มันเฮ็ดให้บ่าวเพชรแล้ว เพิ่งอาบน้ำเลย ครับน้อง ข่อยบ่ไหวเด้อ ข่อยฮ้อน เพิ่นว่า เนาะ ฮ้อนแฮงก็ไปห้องแอร์หมดแล้วเนาะ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง หนูนี่มันเป็นหนูอัน เพิ่นเอิ้นว่าหนูหยัง หนูอ้อยบ่ เพิ่นว่ามันมาแต่ป่าอ้อย กระดูก สุดยอด แม่นบ่าวเพชรบ่ไปสับตอนใหญ่กว่านี้อีก ถามมันว่าส่ำนี้เขาเนื้อเขาเหยียบเพิ่นว่า ไหลดูห่อส้มเพิ่นเป็นหยัง ใบบักยมเพิ่นพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใกล้สิเป็นแล้ว มื้อแลงเนี่ยพอดีเลย จ้ำเข้าไปเนี่ย กินกับใบบักยมพร้อมเพิ่นบอก เอามาโชว์พี่น้อง คั่นวัน ใส่ยอดบ่พอ ใส่หมากมันอีกเด้ ขมตายบ่เรียน หมากพอดีงามเลย พี่น้อง โอ้ย สดก็ยังฮ้อนๆ อยู่ แล้วหนูมันจะกระดูกแข็งเลยพี่น้อง อันผู้ใดแข้วบ่ดียำไปถึงเนี่ย ปานยำหินหมดเลย ว่าเฮาฟักกระดูกใส่ไปนำ เขาจะสาวมลถามว่ามันเป็นหนูอหย่างนี่เพิ่นว่าหนูเพิ่นหามานำป่าอ้อย หนูไหวคือว่าเด่นน่ะ บ่แม่นหนูพุกเด้เนาะ แม่นหนูทองขาวก็บ่แม่น หนูไหวคือว่าใดเนาะ แซ่บเพื่อน ตัวใหญ่เพื่อน บ่นว่าเพิ่นหามาแต่นาอย่างเดียวแล้ว อยู่ป่าอ้อยก็มีเหมือนกัน หนูทางอีสาน เอากินซอยเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยธรรมดาอาบน้ำ อาบน้ำกับแม่แล้วก็ให้ เมื่อกี้นี่พี่สาวมันก็โทรมา พี่วัดเฮานั่นล่ะ ห่อแจ่วมาน้องมนต์ พี่พาไปกินมะม่วงอยู่นาว่า แม่นบ่ได้พาพี่น้องไปกินมะม่วงอยู่บ่ มะม่วงกระสอเรากำลังขึ้นเต็มต้นแล้วว่ะ เพิ่นติดใจน้ำพริกปลาหวานน้องมนต์เด้ ยายพาไปต่อยกินนำต้นเลยเพิ่นว่า ก็เลยห่างท้องไปกินมะม่วงพร้อม เยายเพิ่นก็มาชวนเพิ่นตลอดนั่นล่ะ แต่เพิ่นได้ว่าเฮ็ดขั่วหนูให้เพชรก่อนมา อันบ่าวเพชรเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะนะ เฮ็ดแบบว่าผัวเมียเฮ็ดซอยกัน เฮ็ดนำกันนี่หยังซี้ล่ะพี่น้อง นี่บางคนก็บ่เข้าใจว่าเพชรเฮ็ดแนวกินบ่เป็นบ่ เรื่องเฮ็ดมันเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีคนถือกล้องถือหยังให้ มันก็ต้องเฮ็ดนำกันคือเก่า อันบ่าวเพชรเฮ็ดเพิ่นก็เคียงหูเคียงตาเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อเป็นตากล้องให้ อันนี้น้องมนต์เป็นตากล้องให้บ่าวเพชรเฮ็ดเนี่ย เพิ่นก็บ่อยากถนัดเพิ่นน่ะนะ เพิ่นถนัดเฮ็ดกับข้าว คันอยากเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำกันผัวเมีย เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง อันนี้คนเดียว ไหนจะถ่าย ไหนจะตัด ไหนจะยัด มันยากพี่น้อง ต้องตั้งกล้องไว้เลย มันก็เบิ่งมันก็บ่ได้เห็นทุกซอกทุกมุม ยังกระดูกมันแซ่บเนาะ สดจะหมด ผักใส่ น้ำลายตัวหนึ่งบดเลย เครื่องบดบ่าวเพชรดีอยู่ <laughs> มันบดไปถึงหินก็เรียบร้อย อิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้มาโจ้พี่น้องก็คือหรอก ให้มันเป็นครับพวกนี้ก่อน นี่ตอนมันแซ่บ หมดพี่น้อง